ไอ้เหี้ยพระเจ้าเราไม่มาพระเจ้าทักในแชทนะบอกว่าจะมาเล่นเอ้ยทักว่าจะเล่นไหมแต่เขาก็ไม่มาวะหมายความว่าไงวะ
มันเล่นไปแล้วแล้วมันก็ น่าจะเลิกไปแล้ว
เล่นไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ออนไลน์มา3 วันที่แล้ว
โอ้ อีรันด้วนว่ะ
คือว่าลองตัวใหม่
อีรันด้วนเล่นปู
อะไรอะ มึงลองมาเลยตัวใหม่
อีรันด้วนเล่นปูอ่ะ
มึงจะลองป่ะตัวใหม่อะกูได้ไม่ต้องกดไอ้เหี้ย อ่ะโอเค
เอาว่า
ได้นะได้นะ ตัวใหม่เล่นตัวใหม่
เบ้แล้วไอ้เหี้ยเซเว่นเลสหมด เซเว่นเลสเอามากาลีอ่ะ
ไม่เอาเฮ้ยหงอคงอะไรเนี่ย
มึงเอาไปยืนเลนเลย
เออ เจาะ damage
บอกเลยบัวเข้าจังเกิลอย่างเดียว
อ้า
โอ้โหเอาวิ่งเปรี้ยวมาด้วยครับจังหวะนี้
เฮ้ยกูยังไม่ได้ดู skill มันเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออกูยังไม่รู้ยี่รู้แต่แล้ว
กูเข้ามาดูตอนนี้ยังทันวะกูเข้ามาดูตอนนี้ยังทันไหม
กูลืม ผมดูสปอตไลท์แล้วมึงก็เล่นเลยอะ
เออหน้าด้านหน้าทน
โอเค
กูดูงี้เนี่ย
เลิกเกมแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้เรามาพบภายใน 3 วิ และสร้างความเสียหายโดย Blood Ritual
กูชอบปกติแรกเลือด
เมื่อกดใช้จะระเบิดตัวเองตายภายใน 3 วิ และสร้างความเสียหายกายภาพรอบตัว แต่หากมี buff Blood Bramble 7 ครั้ง จะฟื้นคืนชีพด้วย HP ที่เต็ม ซึ่ง Blood Bramble จะได้รับจากการสังหารและช่วยเหลือ และจะหายไปทั้งหมดจากการใช้ Blood Ritual
เดี๋ยวมาเที่ยวเลยเถอะ
เดี๋ยวกูดูวันนี้ทำไมมันแปลกๆวะ
กูเดินเปรี้ยวอ่ะเอรันดอร์เดินเปรี้ยวอ่ะ
นี่ดีกว่า โอ้เหี้ยแม่ง นอนเลือดน้อยนายรีบๆตีกันหน่อย มึงกระโดดอ้อมไปฝั่งโน้นเนี่ยนะ
เฮ้ยไปได้วะพี่มันไปได้วะ
ว้า ไอ้เหี้ยกูก็ระเบิดว้าวมา
โอ้โหพี่จะตายไว้จับจุกแข่งไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกูดูว่าตรงนี้มันปุ่มกดแข็งไอ้สัตว์แม่งเอ้ย
มันน่าตัวได้อะ
เออไม่รู้อ่ะมันหายตัวได้
กดไปวิน
เวลามันพุ่งอ่ะเวลามันพุ่งมันจะยืนมึงจะยืนนิ่งหรือทำเหี้ยอะไรก็ได้แต่มันหายตัวได้เลยเอ้ยมันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
ตัว
อ้าวไม่ใช่นี่หว่านั่นมันกูนี่หว่า อะไรกันนี่เกมนี้มันไวเกินไปแล้ว
เฮ้ย
พวกมึงจะจบกันเลยเหรอ
ไม่จบเว้ยสี่คน
จบแล้ว ไอ้เหี้ย
อีเจนในเถียงโคตรยากเลย
อย่านะอย่าว่าน้อง
กูดูต้องที เฮ้ย มีอะไรจะบอก
อะไร
กูซื้อธนูมาแล้วกูยังไม่ได้กดแข่ง
ดีใจด้วย
แล้วกูจะใช้ยังไง
หนีลาดแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยก็พูดแบบนี้ มึงดูดิมึงดูธนูก็จะเทพเลย
อะไรวะ
เก็บมาเล่นเกมหน้าเลย อ่ะ
อ้อ กูผิดอะไรนะไอ้สัตว์
โอ้ยแทงไม่เข้าเป็นนี่เซียนแทงไม่เข้า โอ้โหช็อก10 ล้านตัว
อ้อ นี่เหรอ
แข่งแม่งเลย
นี่คือ skill อ๋อนี่ไง Blood Bramble ต้องรอให้มีอันนี้ก่อนเหรอถึงจะกดระเบิดได้ กดระเบิดแล้วฟื้นคืนชีพอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายก็หมดเหรอ
ใช่ไหมกูเข้าใจถูกใช่ไหม ไม่ฟาร์มกูยังหมา ตัวมันไม่ได้เอาเล่นฟาร์มตัวมันเล่น off มึงต้องเข้าใจด้วย ฮีโร่เขาไว้เล่น off
สกอร์กูเปิดเกินว่ะ
กูยังไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยเฮีย ไปเดินเล่นตอแหล่ตอแหล่ให้เขาดูไอ้สัตว์ เอาใครกดไลค์กูวะ
ดูสกอร์กูด้วย ฮะฮะ
เฮ้ยสกอร์กูทุเรศชิบหายไว้วอดเลยนะเฮีย
ไอ้กูบอกกูทุเรศแล้วนะผมบอกท้ายตารางไอ้เหี้ยเลย
นี่จะเป็นฮีโร่ต้องห้ามตัวที่สองของกู
เป็นเรื่องเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยในที่สุดสามเทพมายาก็ อยู่พร้อมหน้าจะว่าไปมึงเงียบทำไมวะ ไม่ต้องก็ได้เข้าใจ เข้าใจแล้ววะ อะไรวะ รู้จักป่ะเด็กแว้นอะหมาที่แว้นอะ ชิบะแว้น
ชิบะ ของ เรียวเฮปะ
ใครวะใครคือเรียวเฮวะ
เรียวเฮ
กูต้องค้นหาใน Google ก่อนดิเฮียชื่อคุ้นๆแต่กูจำไม่ได้
ไอ้เหี้ยเรียว เฮนี่ มีโจ้ด้วยว่ะ เอาไม้เขาพาคนแล้วเปิดไม้ลุมได้
เฮ้ย <laughs>
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสียงแห่งพระเจ้า
อารอน
เออไม่รู้ว่าเน็ตมันจะตกเปล่าวะเสี่ยวจังเลยนะ
อารอน
อะไรวะอะไรตกวะ
กูกับเพื่อนกูกับเพื่อน
ลองดูนะโห กราฟิกมันทะลุจอเลยทำไมมันอันนี้ไม่ได้วะ
อะไรตก
เฮ้ยถ้าตก
เอ้ย
ถ้าเน็ตตก เดี๋ยวอาจจะต้องตัดสายนะ
เออ
ไม่เป็นไรนะโอเคนะ
เอ
บอกไว้ก่อนล่วงหน้า
อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ทอดได้เถอะ
ใครเอาพี่สาวลินดิสมาตั้งรูปโปรไฟล์ไว้เฮีย
เจเข้าไป เฮ้ย เนี่ยจะเชื่อ
ชีวิตมัน
อ๋อกูโดนละโอเค บาย
ไก่มึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายบอกแล้วมึงไม่ตายหรอก
ไปตัดเพน
เกี่ยวจัด
ไอ้ที่มันทิ้งกูไม่ครับ
อ๋อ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 เจมันเข้าไปไป
โอ้ย
โอ้โหเรื่องนี้ก็รอฟิงเกอร์แล้วดิเข้าไปยิงอัดหน้า
รู้จักกันว่าคนไม่พูดไหมไก่
โอ้กูบาย
ตายแล้ว
บาย
มึงรู้
เฮ้ยมันจะเอากูกันมันจะเอากูมันจะเอากู
ตัวเล่นมึง มากูมากูมากูไม่ชุบไปทอด ไปแม่งเนี่ยเป้ไอ้เหี้ย
แหวกเฮียอะไรไอ้สัตว์กูเพิ่งเล่นครั้งแรก
ไอ้เหี้ยมันก็เล่นไม่ใช่เหรอ
มันต้องเรียนรู้ ไปแล้วไอ้เฮียกลับบ้านดีกว่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงก็เล่นไม่ใช่ไง
เมื่อกี้มึงไม่เห็นสกอร์กูเหรอฮะไอ้สัตว์
เออเออ กู บาย
ไอ้ไก่มันแบบผู้เล่นตาแรกเลยดู
มึงดูมันเอามากันจนในป้อมแล้วมึงดูดิ
มึงไม่ได้อัพแพดอะไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าตัวเหี้ยอะไรโกงอะ
เออมันตัวอะไรมันมีความสามารถอะไรบ้างเนี่ยมึงอธิบายกูไม่เลยปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนาทีมีตรงมึง ญี่ปุ่นอะ อะไรทำอะไร
ไปโป๊ะ
ทำอะไร มึงฮีโร่ในบาดายวะ โอ้โหเบิร์ดมา
โอ้ฟาเลนติโนแรงจัดเลยโอ้มัน
แงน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 
ไม่ใช่เงินฟาดไอ้สัตว์ ดูดิ เฮ้ยโห
โอ้แรงจัดเลยสู้ไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ไปสักที อย่ามายุ่งกับกู
อ่าไอ้เหี้ย
กูวะมันจะเห็นวะ
เพื่อนกูตายอีกแล้ว
เนี่ยนานเท่าไหร่ก็ยืนอยู่ได้ใช่ไหม
ไปแล้วว้าว
โอ้
ว้าว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไปแล้ว
แม่ ไอ้ตรงนั้นมันทำอะไรได้วะหายตัว
ไม่ได้ต้องทำละงั้นแหละทำงั้นแหละ
พี่ครับตาเลยพี่ครับตาแล้วพอก่อนนะครับกินข้าวก่อน โอเค โอเค
คอยแน่
มันบอกใครวะ แล้วค่อยเล่นต่อ
คอยคอย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้กูเห็นประโยชน์เยอะกันสำหรับคนอื่นประโยชน์เยอะนะเว้ยแต่สำหรับกูประโยชน์ของมันน่ะคือหายตัวยืนอยู่เฉยๆแล้วหายตัวแค่นั้นประโยชน์ของกู
ถ้าเกิดมันปาครบ10มันจะ อ๋อ
มึงโยเกเลย
กูเห็นแค่นั้นอะ
จุดเด่นจุดเด่นเลยจุดเด่นเลย
กูเห็นแค่นั้นไอ้เหี้ย
มึงโยเก
อ๋อกูมาเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะบักเลยกูเห็นคีบมาตรงกลางแต่ทำไมคีบมาล่าง เฮ้ยมาล่างอีกแล้ว
เอ้ยถ้ากูยืนอยู่งี้สักพักหนึ่งมันจะเห็นกูวะ
เออมากลาง อะไรวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จังหวะเนี้ยก็เข้าไปเลยไงเนี่ยแวนฮิวซิง
เวท
กระต่ายตายแล้ว
ไอ้เหี้ยลิกตู้นะเว้ย
ตันไปหนึ่งทีอยู่ไกลวะ
ไกลไป เสียงใครวะ โอ้ ไก่เมียมึงเหรอเมียกับลูกมึงเหรอ
เปล่า
เอาเหรอ มึงเก็บเมียกับลูกไว้เหรอแค่นี้เก็บความลับกับเพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ฟังรู้ฟังรู้
มันมีตัวกำลังจะเข้าหลังวะที่บ้านอ่ะ
กูระเบิดแม่งเลยตูมอ้าว ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยอันตีไม่โดนอีก ตอนนี้กูแค่วอร์มเฉยๆแหละ
เฮ้ย โอเคเอาว่ะพระเจ้าเอ่ยปากว่ะ
ถ้ากูเอาจริงกูไม่คงไม่เล่นแวนหรอก
เล่นตัวอะไรเล่นจ็อกเกอร์เหรอหรือเล่นยอน
เล่นยอน กูเล่นยอนไง
กูโดนแล้วเนี่ย ดาราสวรรค์นะแป๊บเดียวเนี่ยส่งทีฝั่งนู้นส่งทีมึงร่วง
จบแล้ว
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพาไอ้นาแต่น้อยอยากเขาใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพ่อไทยนา ตกมาปีนี้คือแรงแท่น้อน้ำฝนน้ำบ่อก็บ่พอใส่นาเฮ็ดจึงได้ว่า ฝนจัง